ที่มาของคณะกรรมการสภาวิศวกร และนายกสภาวิศวกร สภาวิศวกร องค์กรที่ส่งเสริมพัฒนาวิศวกรให้ก้าวหน้า และผดุงเกียรติแห่งวิชาชีพวิศวกรรมไว้ตลอดไป คณะกรรมการสภาวิศวกรประกอบด้วยกรรมการ 20 คน ดำรงตำแหน่งคราวละ 3 ปี ประกอบด้วยกรรมการ 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 กรรมการที่ได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกสามัญ 10 คน จากการเลือกตั้งที่มาจากตัวแทนสายวิชาชีพ โดยเลือกจากผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละสาขา 7 สาขา ประกอบด้วย โยธา ไฟฟ้า เครื่องกล อุตสาหการ เหมืองแร่ เคมี สิ่งแวดล้อม รวม 7 คน และอีก 3 คน เลือกจากผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้คะแนนลำดับที่ 2 ของสาขาที่ได้คะแนนลำดับที่ 1 2 และ 3 กลุ่มที่ 2 กรรมการที่ได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกสามัญ 5 คน จากการเลือกตั้งจากตัวแทนสายคณาจารย์ เลือกจากผู้สมัครรับเลือกตั้งสายคณาจารย์ทั้ง 7 สาขา ประกอบด้วย โยธา ไฟฟ้า เครื่องกล อุตสาหการ เหมืองแร่ เคมี สิ่งแวดล้อม โดยเป็นผู้ที่ได้รับคะแนนเลือกตั้งสูงสุดของแต่ละสาขา เรียงลำดับจากสาขาที่ 1 ถึงสาขาที่ 5 กลุ่มที่ 3 กรรมการที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรี จากการเสนอชื่อโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 5 คน ทีมวิศวกรสร้างสรรค์มีนโยบาย นายกสภาวิศวกร ต้องมาจากกรรมการที่ได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกสภาวิศวกรเท่านั้น เพื่อให้สภาวิศวกรมีอิสระในการบริหารจัดการ ปราศจากการแทรกแซงจากการเมือง เพื่อให้สภาวิศวกรเป็นสภาวิชาชีพที่สามารถปกครอง ควบคุม และกำกับดูแลกันเอง เพื่อให้สภาวิศวกรเป็นองค์กรหลักที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาวิศวกรให้ก้าวหน้า เพื่อให้วิชาชีพวิศวกรรมเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี